ตะกรุดตรีนิสิงเห เขาอ้อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พ่อท่านจรูญ วัดเขาเมืองเก่า ศิษย์พ่อท่านปาน วัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง ขนาดยาว สาม นิ้ว เนื้อตะกั่ว ลงรักปิดทอง ยันตรีนิสิงเหนี้ เป็นยันโบราณ มีพุทธคุณสูง เป็นยันครูใหญ่ แห่งยันที่โบราณอาจารย์สมัยก่อนนิยมใช้กัน มีคุณทางด้านปกป้องคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี ปัดป้องสิ่งอัปมงคล เสนียดจันไร กันคุณไสยมนต์ดำ ภูตผีปีศาจ ลมเพลมพัด สิ่งไม่ดีต่างๆ ที่สำคัญยังช่วยหนุนนำดวงชะตามิให้ตกต่ำ ใช้ได้ หนึ่งร้อยแปด ประการ ประกอบพิธีปลุกเสกสามวาระ วาระที่หนึ่งพ่อท่านจรูญเสกเดี่ยวในกุฏิ สิบห้า วัน และทำพิธีเสกเดี่ยวในอุโบสถวัดเขาเมืองเก่า สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระสงฆ์สิบรูป สวดเจริญพุทธคุณร้อยแปดจบ วาระที่สอง พิธีเสาห้า เดือนสิบ ณ อุโบสถวัดเขาเมือง วาระที่สาม พิธีจันเพ็ญหกสิบสี่ พระสงฆ์สวดพุทธมนต์ ยี่สิบเอ็ด รูป พ่อท่านจรูญเสกเดี่ยว